ทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญนะพ่อนาคจากไปสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาคเอิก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 นัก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 เกิ สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมาตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา เอิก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 นัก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 เกิ แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกคอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันนะมันนานปี
โอ้โห สุดยอดนะฮะ เป็นการแลจากน้องพลอยคุณเอ
คือต้องบอกว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยปกติก็ร้องยากอยู่แล้วนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วนี่คือการแหล่ใครสอนน้องพลอยคะ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อแสดงว่าคุณพ่อก็ต้องเสียงเพราะมากๆ
คุณพ่อนี่ปกตินี่คือร้องเพลงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
คุณพ่อเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ
แสดงว่านี่เรียกว่าเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะฮะคือร้องเพลงลูก
ใช่ลูกไม้หล่นใต้ต้นเลย
โอ้โห แล้วมาแหล่ด้วยเนี่ยทึ่งจริงเลยนะครับสำหรับน้องพลอยนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าต้องการร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยนะฮะสามารถพิมพ์มาได้ที่ N9 แล้วส่งมาที่ 4649888 นั่นเองนะครับ น้องพลอย น้องริจนันท์แก้วเขนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะมาถึงหนุ่มๆบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
N19 ค่ะภัทรพลธนุชิตหรือว่าน้องเทปครับ
นิว
สวัสดี
สวัสดีคร
ไลท์สวัสดีครั
คร
บ
ับสวัสดีครับ
ับ
น้องเทป
ครับผม
ปกติแล้วน้องเทป ชอบทำอะไรเป็นพิเศษเวลางานอดิเรกอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะแบบว่าหาออกกำลังกายแล้วก็แบบเดินเล่นดูอะไรเรื่อยเปื่อยครับผมชอบหาความรู้ส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับผม
น้องเทพอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23 ปีแล้วครับผม
23
23
ครับผม
แสดงว่าเรียนอยู่
เออก็เรียนด้วยทำงานด้วยครับผมแล้วก็มาทำ
อ๋อ
Neo Life ด้วยครับผม
เอ้าเข้ามาที่อะไรแล้วด้วย
ทำนีโอไลฟ์ด้วย
นะครับครับผมใช่
นะฮะทำไมถึงชอบเรื่องของการขาย
คือส่วนตัวเนี่ยผมจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็เลยหาลู่ทางที่จะทำธุรกิจก็เลยมาเจอ
ครับ
Neo Life ก็เลยเป๊ะทันทีเลยทำเลยครับผมอืม
ต้องเป๊ะด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เออ
คือไปแล้วใช่เลยนะฮะฉะนั้นผมเชื่อว่าน้องเทปเองเนี่ยน่าจะมีความฝันของเขาพี่เออยากถาม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ใช่
น้องเทปหน่อยฮะว่าในอนาคตอันไกลเนี่ยเราฝันอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรครับ
อ๋อ ฝันตอนแรกของผมคือการเป็นโปรแกรมเมอร์แต่ทีนี้ผมเปลี่ยนความฝันใหม่
อืม เปลี่ยนเร็วจังเลย
ใช่ครับผมคืออยากจะเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะผม
<laughs> ครับ
พอมาเจอ Neo Life ใช่ไหมคะก็เลยทำให้ความคิดเปลี่ยนไป
ใช่ครับผม ใช่
ครับผมแล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาโครงการนี้นะครับ
ครับ เอมคือชีวิตผมเนี่ยก็ลำบากมาพอสมควรก็เลยแบบว่าอยากจะโชว์ตัวหรืออยากจะอะไรมากๆก็คืออยากจะโชว์ความสามารถที่ตัวเองมีแต่ตัวเองไม่ค่อยมีความสามารถเท่าไหร่
อืม อืม
ก็คือจะมาทอล์กโชว์ในเรื่องชีวิตที่ผมผ่านมาเนี่ยครับเจออะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้
โอ้โหฟังแล้วขนลุกครับพี่เอ
ใช่
คือทอล์กโชว์เอาชีวิตตัวเองมาทอล์กโชว์
ครับ ใช่
ค่ะเผื่อจะได้เป็นการจุดประกายให้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือว่าน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่อยากจะก้าวเข้าสู่แวดวงนักขายกับ
โอ้โห อืม ครับ
Neo Life ด้วยเหมือนกันนะเผื่อว่าจะประสบความสำเร็จในเบื้องต้นเหมือนน้องเทปแบบนี้บ้างเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะไปชมกันความสามารถของน้องเทปกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
นิวไลท์สวัสดีครับผมชื่อเทปนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง4ข้ออ้างที่ทุกคนไม่ยอมประสบความสำเร็จกันทันทีนะครับผมข้ออ้างแรกก็คือข้ออ้างของเรื่องเวลา ข้ออ้างที่2ก็คือ ข้ออ้างของเรื่องทุนของต้นกำเนิดของเราข้ออ้างที่3ก็คือ ข้ออ้างของความรู้นะครับผมข้ออ้างที่4ก็คือ ข้ออ้างของเรื่องโชคชะตาวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องข้ออ้างเวลาครับผมไปฟังมาแล้วหลายที่ทุกคน มีข้ออ้างอย่างนี้ครับผมอยากจะตั้งบริษัทอยากจะเขียนหนังสืออยากจะร้องเพลงแต่กลับบอกว่าไม่มีเวลาครับโอ้โหผมถามเขาว่าทำไมถึงไม่มีเวลาครับทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าเลิกงาน5 โมงเย็นแล้วเวลาที่เหลือล่ะครับ ไปดูละครเอ้าเวลาที่ดูละครนะครับผมเอาไปทำเวลานั้นน่ะเอาเวลานั้นน่ะไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ซะเจียดเวลาสักนิดนึงสัก2 ชั่วโมงต่อนาทีหรือ2 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ นี่แหละครับผมก็ทำสิ่งเล็กๆให้ใหญ่ขึ้นได้และคุณจะภูมิใจในสิ่งนั้นนะฮะ ถ้าคุณไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับคุณเลยจริงไหมล่ะหรือคุณจะอยู่อย่างเดิมก็ได้แล้วแต่ เอาละครับ เรื่องเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับ คนที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นคุณลองบริหารเวลาของคุณให้ดีๆนะฮะลองไม่นึกว่าวันหนึ่งคุณทำอะไรที่มีประโยชน์มั่งเพราะฉะนั้นคุณก็ ลองไปดูนะฮะเผื่อคุณจะมีอะไรที่เติบโตขึ้นมั่งในชีวิตนี้ ก่อนจะจากกันผมขอฝากคำคมของผมไว้สักนิดนึงเป็นคำคมที่ผมคิดขึ้นมากันกรเลยนะฮะคำคมนี้ต้องทำความเข้าใจอย่างยิ่งความเสี่ยงที่สุดในชีวิตของเรา คือการไม่มีโอกาส ได้เสี่ยงนีโอไลท์ขอบคุณครับ
และนี่คือน้องเทมนั่นเองนะฮะโอ้โหพูดเก่งมาดเขาได้นะคุณเอไม่ธรรมดานะครับพอกระแทกเรื่องของเวลาเริ่มสะอึกขึ้นมาทีโอ้โหก็พูดได้ตรงมากนะคนเราคือถ้าต้องการจะประสบความสำเร็จคุณผู้ชมครับอย่างที่น้องเทปว่าคืออย่าใช้คำว่าเวลาเป็นข้ออ้าง
ใช่
ตั้งใจทำมันอย่างมุ่งมั่นแล้วคำว่าเรื่องข้ออ้างเวลาจะไม่เกิดขึ้นเลยกับเราใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับผมใช่ คือผมมีข้ออ้างอยู่สี่ข้อผมพูดแค่ข้ออ้างเดียวเดี๋ยวอีกสี่ข้ออ้างที่หลังต้องโหวตเยอะๆจะได้ฟังอีกครับผม
อืม โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะอ่ะไหนก็ไหนๆแล้วลองฝากไปที่ทางบ้านหน่อยฮะว่าอยากให้
<laughs>
เรียกกำลังใจเรียกโหวตหน่อย
อ่า โอเคโอเคนะครับผมจะมาแบ่งปันความรู้ความสามารถที่ผมผ่านมาแล้วเนี่ย ผ่านทางคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะมีแรงฮึกผมมาทำงานมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับช่วยโหวตกันด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับน้องเทป N19 นะครับถ้าอยากร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องเทปนะฮะก็พิมพ์
ครับ ครับผม
N ตามด้วยเลข 19 แล้วส่งมาที่ 4649888 นั่นเองนะครับ
ค่ะส่วนท่านที่3ในวันนี้นะคะก็เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีอีกท่านหนึ่งค่ะน้องไทยนะคะนิวัฒน์ปานคำ
ครับ
N29 อายุ18ปีใช่ไหมคะ
ครับผมสวัสดีคร
โอ้ สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครับสัวัสดีครับนิวัฒน์สวัสดี
บ
ต้องบอกว่ามาเป็นแนวแบบอินเทรนด์นะ
คือน้องไทยเนี่ยเขาก็เคยผ่านเวทีการประกวดอื่นๆมาบ้างแล้ว
ครับผม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเวที The Star
ครับผม
ใช่ไหมคะ AF ก็ไปมาแล้ว
KP KPN นะฮะ
KPN ก็ไปมาแล้ว
โอ้โห แสดงว่าตามหาความฝันของเรานี่มานานหรือยังฮะ
ก็ช่วง2-3 ปีหลังครับผม
2-3 ปีหลัง
ครับ
คือสิ่งที่เราฝังใจแล้วก็อยากจะทำมาตั้งแต่เด็กนี่คือการเป็นนัก
นักร้องครับ
นักร้อง
ร้อง เราต้องถามคำถามเหมือนน้องพลอยฮะมีไอดอลเป็นของตัวเองไหมครับ
มีครับก็ที่ชอบเรื่องการความสามารถก็คือพี่บี้เดอะสตาร์ครับผม
โอ้ คนนี้เขาก็มาจากเวที The Star แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ
โอ้โห
ครับผม
ครับ
มากเลยทีเดียวนี่ก็ถือว่าเป็น
ใช่ครับ
นะฮะ
ต้นแบบของใครหลายๆคนเหมือนกันนะคะทีนี้ต้องถามน้องไทยเกี่ยวกับ
ใช่
Neo Life นิดหนึ่งนะคะว่าทำไมถึงสนอกสนใจอยากจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจกับ Neo Life คะ
อ๋อความมั่นใจก็คือ Neo Life ก่อตั้งมาตั้งแต่ หลายปีแล้วฮะ12 ปีแล้วครับก็แล้วคุณพ่อก็ แนะนำด้วยครับ ก็ปิดเจ็ดกันทั้งบ้านเลยครับ
อ๋อ
ต้องใช้คำว่าทางบ้านเลยนะครับผมแล้วเราวางอนาคตของเรากับ
<laughs> ครับผม
D-Life ยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็ขอเรียนไปก่อนฮะตั้งใจไว้ว่าเรียนจบจะ ต้องไปถึงประธานให้ได้ครับ
โอ
โอ้โหเป็น้กำลังใจให้ด้วยนะครับน้องไทยครับถามนิดนึงฮะแล้วก็เรื่องของความสามารถพิเศษของเราในวันนี้แน่ๆแหละคือเรื่องของการร้องเพลง
เห็นไหม
ครับผม
เป็นการร้องเพลงอะไรฮะ
ในการร้องเพลงเธอคือของขวัญของสิงโตนำโชคครับผม
เอาละครับต้องไปดูนะเขามาแบบโฟกซองด้วยนะคุณเอถ้าพร้อมแล้วไปดูความสามารถของน้องไทยกันเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอต้องเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็เพราะเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา